อกุศลจิตกับอเหตุกะจิต อกุศลจิตสิบสองดวงกับอเหตุกะจิตสิบแปดดวง รวมจิตสามสิบดวงนี้เรียกว่าอโสภณจิต ที่ชื่อว่าอโสภณจิตนั้นมิได้หมายความว่าเป็นจิตที่ไม่ดีไม่งาม หรือเป็นจิตที่เป็นบาปต่ำทรามแต่อย่างใดไม่ แต่เป็นการแสดงภาวะของจิตโดยปริยายว่า อโสภณจิตเป็นจิตที่นอกจากโสภณจิตเป็นจิตที่ไม่ได้เกิดพร้อมกันกับโสภณเจตสิก อโสภณจิตกับโสภณจิต จำนวนจิตทั้งหมดนับโดยย่อ แปดสิบเก้า หรือนับโดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงนั้น เมื่อจำแนกโดยความเป็นอโสภณจิตและโสภณจิตแล้วได้อโสภณจิต สามสิบ ดวง และโสภณจิต ห้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบเอ็ด ดวง โสภณจิต ห้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบเอ็ด ดวง กะเป็นกามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ รูปาวจรจิต สิบห้า อรูปาวจรจิต สิบสอง โลกุตระจิต แปด หรือ สี่สิบ รวมเป็น ห้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบเอ็ด ดวง กามาวจรโสภณจิตเป็นจิตที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในกามภูมิ คือภูมิอันเป็นแดนเกิดแห่งกิเลสกามและวัตถุกาม แต่เป็นจิตที่ดีงามเพราะประกอบด้วยโสภณเจตสิก ซึ่งปรุงแต่งจิตให้ประพฤติเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ ปราศจากโทษร้ายภัยพิบัติ กามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ จำแนกออกเป็นสามประเภท กามาวจรกุศลจิตแปดดวง กามาวจรวิบากจิตแปดดวง กามาวจรกิริยาจิตแปดดวง รวมเป็นกามาวจรโสภณจิต ยี่สิบสี่ ดวง